คำเตือน คลิปนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาไม่เหมาะสม วิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม
โปรแกรมฟุตบอลค่ำคืนนี้นะครับทุกคนก็เป็นค่ำคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยก็จะมีพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะ คู่แรกเนี่ยจะเริ่มคิกออฟแต่ หกโมงครึ่งเลยครับแมนเชสเตอร์ซิตี้กับอาร์เซนอลน่าสนใจมากนะครับมาเร็วเลยนะครับแล้วก็ยังมีพวก วิลล่าเจอกับเบรนท์ฟอร์ดตอนสามทุ่มไบรตันเจอเอเวอร์ตันนะฮะนิวคาสเซิลกับเซาท์แฮมป์ตันนอริชเจอเลสเตอร์แล้วก็เวสต์แฮมกับกับคริสตัลพาเลซแล้วก็คู่เอกนะฮะสำหรับคืนนี้คู่หนึ่งก็คือลิเวอร์พูลกับเชลซีตอนห้าทุ่มครึ่งนะครับนี่คือพรีเมียร์ลีกนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีพวกกันโชเซเลียเตลี่ด้วยให้ได้เลือกลุ้นกันนะครับคืนนี้มียูเวนตุสเจอกับเอมโปลีด้วยนะตอนตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับแล้วก็มีลาลิก้าสเปนนะครับทุกคนคืนนี้โปรแกรมมีเรอัลมาดริดไปเยือนเบติสตอนตีสามด้วยนี่ฮะ บุนเดสลิก้าเยอรมันก็มีให้เลือกได้ลุ้นได้เชียร์อยู่นะครับคู่ดึกก็จะเป็นไบเยิร์นมิวนิกกับแฮร์ธ่าเบอร์ลินตอนห้าทุ่มครึ่ง นะฮะฟุตบอลลีกอังฝรั่งเศสนะครับก็มีให้ได้เลือกลุ้นเหมือนกันนะครับก็เรียกว่าห้าลีกใหญ่ของยุโรปมากันครบนะสำหรับคืนวันเสาร์แบบนี้ แล้วก็พวกลีกเล็กๆลีกรองๆนะครับอย่างเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนี่ก็เปิดให้ได้เลือกลุ้นกันแบบโอ้โหจัดหนักจัดเต็มครับ บุนเดสลิก้าสองเยอรมันด้วยนะฮะรวมไปถึงฟุตบอลเนเธอร์แลนด์นะนี่ฮะ อ่ะ ฟุตบอลเพียบนะเพราะฉะนั้นคืนนี้เลือกจิ้มกันได้เลยนะฮะสำหรับใครที่รักใครที่ชอบทีมไหนในค่ำคืนนี้นะส่วนของผมนะฮะคู่ทีเด็ดบวกสิบที่จะหยิบยกมาฝากทุกคนเนี่ยผมจะไปโฟกัสที่เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะคู่ดึกของคืนนี้แล้วก็เป็นคู่เอกด้วยนะฮะที่ ผมไม่รู้ว่าแมนซิตี้กับอาร์เซนอลก็ถือว่าเป็นคู่เอกนะทีมใหญ่เจอกันแต่ว่าด้วยสถานการณ์อ่ะลิเวอร์พูลกับเชลซีเนี่ยถือว่าเป็นบอลที่โอ้โหน่าลุ้นน่าน่าดูมากๆนะครับนี่ฮะคู่นี้เลยนะครับตอนห้าทุ่มครึ่ง ดูจากเลทนะครับทุกคนนะฮะน่าสนใจตรงที่ว่าเลทเปิดออกมาราคาเสมอเลยอ่ะ เออเลทเปิดออกมาราคาเสมอเลยนะครับฝั่งลิเวอร์พูลอาจจะ อ่าขี่เล็กๆตรงที่เลทจ่ายเนี่ยจ่ายที่ ศูนย์จุดแปดสอง ส่วนเชลซีเนี่ยจ่ายเต็ม นะครับเชลซีนี่จ่ายเต็มเลยนะฮะก็ เลือกกันได้นะครับผมว่าแฟนลิเวอร์พูลคงจะเชียร์ลิเวอร์พูลนะแฟนเชลซีก็อาจจะเชียร์เชลซีก็ได้เพราะว่าบอลมันสามหน้าอยู่แล้ว แล้วก็อีกเลทหนึ่งก็คือลิเวอร์พูลต่ออ่าต่อปอนะครับต่อเสมอควบครึ่งอันนี้จ่ายเต็มนะเช่นเดียวกันนะครับอีกเลทหนึ่งก็คือเจ้าถิ่นลิเวอร์พูลบังคับชนะต่อครึ่งลูก จ่ายเต็มเหมือนกันนะครับ นี่คือเลทที่เปิดออกมาอยู่สามเลทนะครับแล้วก็สกอร์โอเวอร์คู่นี้มีเปิดออกมาคือสองลูกครึ่งนะอันนี้บังคับต้องมีสามประตูถ้าใครจะเชียร์ยิงเยอะนะครับแล้วก็มีสองลูกควบสองลูกครึ่งก็ต้องมีสามประตูเหมือนกันนะฮะ เช่นเดียวกับสองลูกครึ่งควบสามอันนี้ต้องสามประตูบวกเลยนะเออสามประตูขึ้นไปเลยถ้าใครจะเชียร์ยิงเยอะนะครับ แล้วก็เชียร์ลิเวอร์พูลชนะเนี่ยจ่ายอยู่ที่ สองจุดห้าศูนย์ อ่า สองจุดห้าสอง ครับเชียร์เชลซีจ่าย สองจุดเจ็ดเก้า แล้วก็มุมเสมอเนี่ยจ่ายอยู่ที่ สามจุดหนึ่งห้า อ่ะส่วนตรงนี้ก็สกอร์เลขคี่เลขคู่นะรวมกันสองฝั่งก็เปิดให้ได้เป็นทางเลือกนะครับนั่นคือเก้าสิบนาทีนะทุกคนแล้วก็ ครึ่งแรกนะครึ่งแรกเปิดมาก็มี rate เสมอเนี่ยแหละนะครับราคาเสมอเลยนะครับฝั่งลิเวอร์พูลจ่ายที่ ศูนย์จุดแปดสาม ฝั่งเชลซีจ่ายเต็มนะครับ อ่ะให้ได้เลือกกันแล้วก็อีกหนึ่ง rate ก็คือลิเวอร์พูลต่อปอนะต่อปอในฐานะเจ้าถิ่นนะครับจ่ายเต็มนะครับสำหรับ rate นี้นะฮะแล้วก็สกอร์โอเวอร์ครึ่งแรกครับมีหนึ่งลูกแล้วก็ครึ่งควบลูกนะครับสองฝั่งรวมกันนะดูว่าจะยิงกันได้เยอะหรือเปล่านะครับส่วนเชียร์ลิเวอร์พูลชนะเนี่ยจ่าย สามจุดหนึ่งห้า เชียร์เชลซีชนะจ่าย สามจุดหกศูนย์ แล้วก็มุมเสมอจ่ายที่ หนึ่งจุดเก้าแปด โอ้โหเรียกว่า ใกล้กันมากนะครับดูจาก rate ดูจาก rate การจ่ายดูจากแฮนดิแคปที่เปิดออกมาเนี่ยโอ้โหใกล้กันจริงๆแล้วดูตรงนี้นะทุกคนเดี๋ยวผมให้ดู ภาพรวมของสองทีมหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผ่านมาแล้วสองเกมนะครับทั้งสองฝั่งเนี่ยถือว่าเก็บชัยชนะได้ทั้งสองนัดเลยถือว่ายอดเยี่ยมมากนะครับลิเวอร์พูลเนี่ย เปิดหัวบุกชนะนอริช สามศูนย์ แล้วก็ล่าสุดชนะเบอร์ลี่ สองศูนย์ นะครับยิงได้ห้ายังไม่เสียประตูเลยนะยัง clean sheet ทั้งสองเกม เช่นเดียวกับฝั่งเชลซีนะครับคล้ายๆกันนะครับนัดแรกชนะคริสตัลพาเลซ สามศูนย์ แล้วก็นัดที่แล้วสัปดาห์ที่ผ่านมาก็บุกไปชนะอาร์เซนอลได้ สองศูนย์ โอ้โหผลงานยอดเยี่ยมมากนะครับ อ่ะก็เนี่ยแหละครับภาพรวมของทั้งสองฝั่งนะครับ ทีเนี้ยนะครับผมดูตรงนี้หน่อย อ่าวูสกอร์นะครับเขาก็มีการคาดการตัวผู้เล่นนะของทั้งสองฝั่งว่า สำหรับ คืนนี้ในการเจอกันจะใช้ใช่อย่างลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับเขาคาดว่าฟาบินโญจะกลับมานะครับแล้วก็น่าจะเล่นตรงกลางร่วมกับจอร์แดนเฮนเดอร์สันแล้วก็นาบีเกอิต้านะส่วนแผงหลังก็เช่นเดียวกับแอนดรูโรเบอร์สันน่าจะได้กลับมาสตาร์ตตัวจริงในเกมนี้นะส่วนอื่นๆก็ยังเหมือนเดิมนะครับสามกองหน้ายังเป็น โจต้านะฮะน่าจะได้สตาร์ทก่อนฟีมิโน่แล้วก็มีซาร่ากับมาเน่นะฮะแล้วก็กองหลังก็เทรนต์อาร์โนมาติปฟันไดแล้วก็อาริซองเป็นผู้รักษาประตูนะครับส่วนทางฝั่งเชลซีเนี่ยก็เอ็ดวาร์เมนดี้ประตูอยู่แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นยึดตัวหลักๆนะครับตรง แผงหลังสามคนบอลของโทมัสทูเคิลก็จะเล่นหลังสามอยู่แล้วนะครับคริสเตนเซนลูดิเกอร์แล้วก็อัสปรีกุเลตาเล่นร่วมกันนะครับริชเจมทางขวามาก็มาก็อลองโซทางซ้ายแล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะได้กองเต้กลับมาเล่นร่วมกับจอร์จินโญ่นะฮะ อ่ะนี่ครับเล่นร่วมกับจอร์จินโญ่แล้วก็เมสันเมาส์กับไคฮาแวร์ตทำเกมให้กับลูกากูยืนเป็นหน้าเป้านะฮะนี่คือตัวที่คาดของวูสกอร์นะครับเป็นไงบ้างครับทุกคน ซึ่งจาก rate ที่เปิดออกมาแบบนี้นะครับมันใกล้กันจริงๆสำหรับคู่นี้นะครับแต่ผมมองว่าบอลคู่นี้โอกาสลงเอยด้วยการเสมอเนี่ยมีเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามองที่ rate เสมอแล้วเชียร์เชลซีเนี่ยผมว่าได้ลุ้นกว่าหรือถ้าเลือก รองนะครับใน rate ที่ลิเวอร์พูลต่อปอหรือแม้แต่ rate ลิเวอร์พูลต่อครึ่งลูกเนี่ยผมว่ายังมีโอกาสยังมีเปอร์เซ็นต์ได้มากกว่าเสียเพราะฉะนั้นนะครับทีเด็ดบวกสิบของผมให้เลือกเชียร์สิงโตน้ำเงินครามเชลซีจะเป็นทีเด็ดให้ทุกคนได้ยิ้มได้เฮสำหรับค่ำคืนนี้ครับ และอย่าลืมนะครับทุกคน ลังเลมีแต่สูญเสียกลัวหรือกล้ามันอยู่ที่คุณตัดสินใจครับ